มันจะไม่วิ่งนะลุง
ไม่วิ่งไม่วิ่งเออข้ามเลย <laughs> อ่ะ คนอื่นเขาขี่ม้า
เฮ้ยเฮ้ยถ้าถ้าควายมันไปให้จังไดล่ะลุง
โอเค เอานะ
คนอื่นเขาขี่หมาขี่หยังเขาขี่ควายค่ะ
หนึ่งสอง
ขี่ควายค่ะ
เออเอานะหนึ่งสองเอาใส่หมวกใส่หมวก
ควายควาย
นี่คุณลุงบอกใส่หมวก เออใส่หมวกไปนั่นแหละ เอานะหนึ่งสองสาม
นางงามขี่ควายค่ะ
เออ นี่ถ้าคนวิ่งอะดาว
เขาก็ตกเลยตีลุง
คนอื่นเขาขี่ม้านี่เราขี่ควาย
ขี่ควายค่ะ
อยู่ที่เวียดนามนะครับ
เฮ้ยแต่มันบอแลนเลยไหม
<laughs> ควาย
ควายควาย
อ๋อ เวียดนามควาย
ควายยัวควาย
<laughs>
ยัว
เขาบอกเขาบอกเราควาย
ลุงสี่ลุงสี่ไปควาย
เวียดเวียดนามควาย อ๋อทำไมต้องชี้มาที่เรา
ควาย
<laughs> อ๋อเวียดนามเขาก็เรียกควาย
เหรอ
นี่ควาย
ควาย มิง
มิน มินมิน
มิงมิง
อ๋อ
มิง
เวียด ฮะ
มิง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 
อ๋อมิงมิงดาวเธออย่าดึงคอเข้ามา <laughs> ปล่อยปล่อยหน่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยคุณลุงฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนะ
<laughs> ดูหน้าเขา เอาดาวเขาขยับแล้ว
เอา หางเขากระดิกแล้วลุงลุงลุง
<laughs> โอเคค่อยๆลงค่อยๆลง
กำเอิญ
เออ กามเอิญ
โอ้
อ่าให้เราลองขี่
ขี่มูจะคล้องมาเธอนี่
ขอขี่หน่อยนะ โอ้
เอามันคือเร่งมาทางนี้เฮาล่ะมันคือมองเฮา
โอ้ถ้ามันวิ่งอะเรา
นี่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ถอนหายใจแล้วลุงเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ฉันอยากเห็นฟิลที่ควายวิ่งจังเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
เออ
น้องชื่ออะไรคะเป็นไงลุง
โอเค
เกรงมาก
<laughs> กลัวน้องวิ่ง
อยู่เฮือนเขากับมีไดควายอะมีหลายโตมันแม่ม่านบอกมันคือท้องยังไงคะทุกคนมันท้องไหมเนี่ย
เออ เออ โอเค <laughs> กลับเอิญอ่ะใส่ใส่ขึ้น
ควายควายควาย ลุงชี้ไปที่เธอแล้วบอกควาย ควายควายควาย
<laughs> เวียดนาม มิ่งมิ่ง อ๋อ
ควายควายควาย
<laughs> กลับเอิญ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ดาวมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เออ
นี่คุณลุงนั่งชิลมากเลย
อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออโอเค take a photo <laughs> เอาละ เออน่ารักดีอ่ะ
ควายควาย
นี่ควายควาย
เพศอะไรเนี่ยลุงมันท้องไหมเนี่ย
น่าจะท้อง
ท้อง ท้อง
อ๋อ
ตัวผู้เหรอลุง
ไม่รู้อ่ะ เออแต่น้องยืนนิ่งมากเลยอ่ะ
ไม่วิ่งเลยอ่ะลุง
อ๋อ
ควายควาย
<laughs>
ควายควายควาย
พอแล้วลุง อะ
ขึ้นอีก
Đưa cái máy ảnh chị chụp cho.
โอ้
ขึ้นด้วยกัน
โอ้ไม่เอามันหนักมันหนักไปสงสารน้อง
Khoai khoai khoai.
อ๋อ
ไม่เอาลูกสงสาร
กำเอิญเนอะกำเอิญ
Baby baby อุ้ยเหมือนมีลูก
เออ
เนี่ย
น้องท้องหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยขอโทษนะที่ขึ้น เธอรูปดู
มันน่าจะอ้วนเฉยๆมั้ง
เหรอ
ตัวใหญ่มาก
Big big นั่งชิว นั่งชิวนั่งชิวพูดตามทุกคำเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกับเอิญ
À, cảm ơn, bye bye.
กับเอิญ bye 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 กับเอิญ งนเงื้อบัดดาว
Bất động.
บัดดาว
Bất động là không biết gì hết cả.
อ๋อ
อ๋อ
นี่อ่ะ
ควาย
ควายควายควาย เขาว่าหรือ
ฮัลโหลควายควาย
bye bye กับเอิญ bye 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 bye
Bao giờ bay về Thái Lan?
Thailand yes Thailand
Bye
bye bye Thailand
Same same.
Bye bye สวัสดีค่ะ Xin chào
Xin chào.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
กำเอิญกำเอิญ ดูดิ
น้องใส่ดอกไม้ด้วยนะ
ชอบท่าลุงเขานี่มาเลยนี่ เออ
ควายควาย
บายบาย
บ๊ายบาย